สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทางแอป Shop Genix นะครับ สำหรับสมาชิกนะครับที่เข้ามาทำนะครับ วันนี้ผมจะมาลองถอนให้ดูนะครับ นี่ยอดนะครับวันที่ สิบเจ็ด สิงหา นะครับ หก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของผมนะครับ ยอดรวมนะครับ เราเข้าไป นะครับ ดูที่ทีมของฉันครับ กดเข้าไปเพื่อเข้าเว็บไซต์ครับ จะพาเข้าเว็บไซต์ครับ เข้าไปที่ปุ่มสามขีดครับ มาดูรายงานค่าคอมมิชชั่นครับ ค่าคอมมิชชั่น กดไปที่ค่าคอมมิชชั่นรายวันนะครับ รายวันเราจะเห็นอะไรในนี้ครับ ขยายดูครับ ขยายดูนะครับ นี่ครับผมทำงานเริ่มต้นนะวันที่ สิบ สิงหาครับ สิบ สิงหา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก ครับ รวม เจ็ด วัน รวม เจ็ด วันนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ เลวีกงกัญญาครับ ทำงานวันที่ สิบ นะครับ เจ็ด วันแล้วนะครับ ก็จะมีรายได้นะครับ ทุกวันนะครับ เจ็ด วันนะครับ เป็นโบนัสค่าแนะนำและก็เลเวลโบนัสนะครับ ตามชั้นนะฮะที่เราขยายทีมงานไป สำหรับแอปพลิเคชัน Shop Genix นะครับ ก็จะมีรายได้ที่ ก่อนหักภาษีนะฮะ ก่อนหักภาษีหน้าที่จ่าย นะครับ แล้วก็ภายรายได้ที่ สามารถหัก อ่า นี่ก่อนหักภาษี นี่ภาษีครับ อ่า ก่อนหักภาษีนี่รวม เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันได้ เก้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ หักภาษีไป สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท เหลือยอดที่จะสามารถถอนได้นะครับ ในสัปดาห์นี้ครับ แปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท แปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท เรามาถอนกันดูครับ กดไปที่ นะครับ กระเป๋าเงินตรงนี้ครับ กระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินนะครับ มาดูยอดถอนตรงนี้ครับ เขาให้ใส่อะไร ก็ใส่จำนวนยอดเงินถอนนะครับ ถอนรายได้ หักภาษีแล้วนะครับ แปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด บาท ก็ถอนไป แปดพันเก้าร้อย ถ้วน นะครับ ใส่รหัสผ่านครับ รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ ใครจำรหัสผ่านไม่ได้ก็ถอนไม่ได้นะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านของเรานะครับ รหัสผ่านของเรา นะครับ ที่เราตั้งไว้ นะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกครับ กดบันทึก นะกดบันทึกนะครับ ทางก็เป็นอันน่าจะเสร็จสิ้นนะครับ แคปหน้าจอไว้หน่อยนะครับ กดนะครับ โอเคนะครับ กดโอเค ทีนี้นะครับ ก็คำว่า success นะครับ คำว่า success ก็จะขึ้นมาว่า นะ ในการถอนครับบินนะครับ เลขบินการถอนนะครับ รหัสสมาชิกนี้นายเลวีนะครับ ได้มีทำการถอนออกไปนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็รอบัญชี ไปเช็คบัญชีนะครับ ว่าเงินจะเข้าไหมนะครับ สวัสดีครับ เมื่อเราสั่งถอนไปนะครับในแอปพลิเคชัน Shop Genix ครับเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ครับมารายงานให้ทราบนะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับทางแอปนะครับที่ผมบอกว่าจะจ่ายไม่เกินวันศุกร์ที่ ยี่สิบ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ เราออกนะครับไปดูที่แอปนะครับ เข้าไปดูที่แอปนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า นะครับ เราสั่งถอนไปเมื่อวันอังคารนะครับ ตอนนั้นยอดแค่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย ตอนนี้ก็ยอดเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ยอดเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ถ้ามาทำงานร่วมกันนะครับ ในการใช้แอปพลิเคชัน Shop Genix นะครับ เปิดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ก็กดเข้าไปดูรายงานครับ สามขีดนะไปดูรายงานค่าคอมมิชชั่นนะครับ รายงานการจ่ายครับ แผงรายได้ A นะครับ การจ่ายครับ รายงานการจ่ายจะบอกรอบการจ่ายครับ เป็นรายสัปดาห์รายรอบครับ การคำนวณผลประโยชน์ของรอบนี้ครับ ผมเพิ่งทำนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ถึง สิบเจ็ด นะครับ ผมสมัครวันที่ สิบ นะครับ สิงหานะครับ รอบการจ่ายอยู่ที่ของระบบนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะครับ รอบการจ่ายของระบบนะครับ เมื่อเราถอนนะครับ วันอังคารวันอังคารครับ สิ้นสุดรอบการจ่ายวันอังคารนะครับ ก็จะเงินไม่เข้า คืนเงินจะเข้านะครับ ไม่เกินวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับ นี่คือรอบการจ่ายครับ ผมสั่งถอนไป แปดพันเก้าร้อย ครับ จะมีค่าธรรมเนียมค่าโอนนะครับ อยู่ที่ สามสิบ บาทครับ สามสิบ บาทนะครับ ก็มาดูกันครับ สามสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ครับสถานะครับขึ้นว่าจ่ายแล้วนะครับ สถานะขึ้นว่าจ่ายแล้วนะครับ นี่ครับสถานะครับถอนไปแล้วครับ แปดพันเก้าร้อย หัก สามสิบ บาทครับค่าโอนนะครับ เงินเข้าไป แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ จ่ายแล้วไปดูสิครับ เข้าไปที่บัญชีธนาคารครับ ผมเข้าไปแล้วนะครับ และกดมาฝากกันนะครับว่าวันนี้วันที่ สิบเก้า ครับ มีเด้งเข้ามาว่าวันเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เงินเข้าบัญชีธนาคารของผมนะครับ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับโอนมาจาก KBank นะครับ ก็ยืนยันนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ทำแอปพลิเคชัน Shop Genix ครับทำจริงได้จริงจ่ายจริงครับ มาร่วมกันเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้นะครับ กับแอปพลิเคชันนะครับ คนไทยนะครับ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่เจ้าแรกนะครับของเอเชียนะครับ เพราะจ่ายจริงครับ เอามายืนยันกันครับ เรามาร่วมทำกันลุยกันเลยครับ สวัสดีครับ